โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นี้เราจะมาแจกรหัสเกมเศรษฐีนะครับ ฉลอง ทะลุคนดูนะครับหนึ่งร้อยวิวครับ ไม่รู้ว่าจะถึงนะ ผมเพิ่งไปนับมาเมื่อกี้ครับ แล้วมันถึงด้วยอ่ะ แต่ผู้ติดตามก็ไม่ได้เยอะอะไรมากครับ ก็ มาแจกแล้วไงแล้วเนาะ โอเคครับ หรือถ้าใครอยากได้ครับ ก็ พิมพ์ไว้ครับ แฮชแท็กอยากได้ ครั้งที่หนึ่งนะครับ และ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ